มาเด้อผู้ใดจะกินน้ำพองพันกับมาพี่น้อง เลยเลิศๆ อืม ขาดแก้วบอง
ไม่ หิวยามใดก็กินพี่น้องจ้ะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็ห่อนไก่ก็ห่อน
อร่อยมาก ยังมีเหลือไว้ให้อยู่เด้อ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปจนจบให้พองพันนะจะได้เลิฟๆทุกโปรไฟล์ คลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องจ้ะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบาย มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่แจ่วปลาร้าเฮ้ยคือแซ่บเลยเนาะอีหลี ขนาดบ่มีก็ยังแซ่บเนาะ เลยเลิศๆ อืม ขาดแจ่วบอง กินง่ายๆจังซี่ล่ะจ้ะของบ้านเฮาเนาะกินแจ่วปลาร้าเฮ้ยคือแซ่บเลยเนาะอีหลี ขนาดบ่มีก็ยังแซ่บเนาะ ไก่ย่างข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้องจ๋ามันแซ่บเนาะ
มาเติมแห้งกับพองพันพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันจ้ะ ไก่ย่าง แซ่บง่ายๆไม่ต้องอีหยังมากมาย ไม่ต้องอะไรมาก
ง่ายไม่ต้องอีหยังมากมาย มันมีถ้วยมีจานแล้วพี่น้องกินง่ายๆจังซี่ล่ะจ้ะ มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ ไก่ย่างข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้องจ๋ามันแซ่บเนาะ ข้าวเหนียวก็มี มาเด้อผู้ใดจะกินน้ำพองพันกับมาพี่น้อง กินง่ายๆจังซี่ล่ะจ้ะของบ้านเฮาเนาะกินง่าย มาเด้อผู้ใดจะกินน้ำพองพันกับมาพี่น้อง เลยเลิศๆ อืม ผาแก้วบองกัน อืม
มาเติมแห้งกับพองพันพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันจ้ะ ไก่ย่าง แซ่บง่ายๆไม่ต้องอีหยังมากมาย ไม่ต้องอะไรมาก
แล้วก็แซ่บจ้ะ อร่อย
มาเติมแห้งกับพองพันพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันจ้ะ ไก่ย่าง แซ่บง่ายๆไม่ต้องอีหยังมากมาย ไม่ต้องอะไรมาก
แจ่วปลาร้านี่เฮ้ยก็แซ่บพี่น้องอีหลี ขนาดบ่มีก็ยังแซ่บเนาะ ง่ายบ่ต้องอีหยังมากมาย บ่มีถ้วยมีจานเนาะพี่น้องกินง่ายๆจังซี่ล่ะจ้ะ
ไม่ หิวยามใดก็กินพี่น้องจ้ะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็ฮ้อนไก่ก็ฮ้อน
มาเด้อผู้ใดบ่ทันกินข้าวพี่น้องเติมแห้งน้ำกันจ้ะ ไก่ย่างข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องจ๋ามันแซ่บเนาะ มาเด้อผู้ใดบ่ทันกินข้าวพี่น้องเติมแห้งน้ำกันจ้ะมักน้ำพี่น้องจ้ะ บ่ต้องอีหยังมากมาย ซ้ำนี่ก็อร่อยแล้ว เลิศ ยังมีเหลือไว้ให้อยู่เด้อ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปจนจบให้พองพันนะจะได้เลิฟๆทุกโปรไฟล์ คลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องจ้ะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊าย เลยเลิศๆ อืม ขาแก้วบอง ไก่ย่างข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้องจ๋ามันแซ่บเนาะ มาเด้อผู้ใดจะกินน้ำพองพันกับมาพี่น้อง มาเด้อผู้ใดจะกินน้ำพองพันกับมาพี่น้อง ข้าวเหนียวก็มี กัน อืม ของแซ่บคุณอยู่กับผู้ มาเด้อผู้ใดบ่ทันกินข้าวพี่น้องเติมแห้งน้ำกันจ้ะ ยังมีเหลือไว้ให้อยู่เด้อ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปจนจบให้พองพันนะจะได้เลิฟๆทุกโปรไฟล์ คลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องจ้ะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊าย กินง่ายๆจังซี่ล่ะจ้ะของบ้านเฮาเนาะกินง่าย มาเด้อผู้ใดจะกินน้ำพองพันกับมาพี่น้อง ถ้ามีเจียวถ้ามี ง่ายบ่ต้องอีหยังมากมาย บ่มีถ้วยมีจานเนาะพี่น้องกินง่ายๆจังซี่ล่ะจ้ะ เลยเลิศๆ อืม ขาดแก้วบอง ง่ายไม่ต้องอีหยังมากมาย มันมีถ้วยมีจานแล้วพี่น้องกินง่ายๆอย่างเสียจ้ะ มาเด้อผู้ใดจะกินน้ำพองพันกับมาพี่น้อง เลยเลิศๆ อืม ขาดแก้วบองยังมีเหลือไว้ให้อยู่เด้อ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปจนจบให้พองพันนะจะได้เลิฟๆทุกโปรไฟล์ คลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องจ้ะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบาย เลยเลิศๆ อืม